โอ้สวัสดีค่ะวันนี้ผมอัดเสียงได้แล้วเพราะว่าใบเฟิร์นใบเฟิร์นฝอนผม
โอปี้หนูชอบนะ
โอ้ยน้องเฮีย โอเคที่อัดเสียงคือน้องสาวนะวันนี้ มันบอกว่าอะไรนะ
มันข้างไง
ดูก่อนดูก่อนแป๊บนะแป๊บนะ เบาเสียงหน่อย เขาเลย โอเคแค่นี้พอ มันบอกว่าเบอร์รี่สีน้ำเงิน อืม
ออกเด็ก
น้ำเงินจริง
ต้องมันอยู่ก็ครูมันก็ว่าเขา
โอ้ยเรียกเฮียเลยนะ
ต้องมันอยู่ก็ครูก็ไม่ว่าเขา โอเคหนูสีฟ้า
โคตรวุ่นวายเลยวัดโดนญาติได้ไงน่ะ
เอาสีฟ้า
โอ้ ขึ้นฟ้าระวังโมโหนะ อืม
มัดเมลโล่อะ
มาร์เวโลดิใครเคยดูคลิปพี่นัทคุงมั่ง คอมเมนต์มาหน่อย
อ๋อมันคือน้ำ
โอ้ย
หนูคือปุ่น
ขอบคุณใบเฟิร์นด้วยที่สอนการอัดคลิป
มันอยู่
โอ้จริงๆใบเฟิร์นบอกว่ากดอย่างนี้วะ
ยูเวนนะอยู่หนูอยู่
เออจริงด้วยแต่มันก็มีแค่นี้วะ
ยูเวนอยู่
กูอัดยังไงวะ
ยูเวนอยู่สีฟ้าเหรอ
มั่ว สีน้ำเงิน
เอา
เขียวเลย
แค่นี้เหรอ
แต่มันบอกว่ามีแต่บลูเบอร์รี่สีฟ้าทำไมมันมีสีชมพูด้วยวะ เอ้ยไอชนะแล้ว
ว้า จะกระทำอะไรเฮีย
โอ้ยเป็นนูก ฟ้าเล่นนูกเหรอเป็นออบบี้นูก
ใช่เอาอีหนู
เฮ้ย เย้ สีเขียวไอ้เหี้ยตกใจ
โอเค
เครื่องดื่มพิษโอเค
โอเค เขา
นี่เครื่องดื่มพิษมึงอะ
เอ๊ะทำไมเขาไม่ได้
สีเขียวทั้งนั้นเลย
สีเขียว
สีเขียวสีเหลืองแล้วก็สีดำ แล้วก็สีม่วง
อันนี้เราเล่นผ่านนะ
โอ้ย เนี่ยจะเล่นผ่อนนะ
ดีใจไหม
โอ้ย ปิดเพลงแล้ว เออนี่สบายใจขึ้นเยอะเลย
ปิดเพลงเด็กไหนปิดเพลงอ่ะ
โอ้ยหาวิธีปิดตัวเอง จึ๊บนี่ชูสเตป อึ๊บ ฮึบ
นี่เราเล่นผ่าน
ฮึบนี่โชว์สเต็ป อันนี้สเต็ป
เออ เนี่ย
ไม่ต้องทำตามเว้ย ทำมันคนหิวอะ
หิวจัง
กินขี้ไม่ได้ขี้
หิว
กินตรีนไหมล่ะ สกีบีดีตับตับตับโอ้ยกดหล่นไอสัตว์ ไอสลัดผลัก
นี่ไงเรา
ไอ
มังกรอะ
ดอกเบี้ยไอดอกเบี้ย
อันนี้แหละอันนี้หนูชอบนี่หนูเล่นผ่านตรงนี้
มีอวตารด้วยเหรอวะ กูแต่งตรงนี้เลย
นี่เป็นลองฟังนี้เด็ก
เขาปิดบาล่า
ฟังยังมันได้อะ
อันนี้ มีเกียนเอามาเลยเอามาเลย เอาคาปิบาร่ายาวก็ได้อันเดียวอ่ะ เฮ้ยไม่ ไม่กูกลายเป็นคาปิบาร่า
ทำไมหนูตายอ่ะ
บอรู้
อ้าว เซมบอรู้
ก็เป็นคาปิบาร่าดูพี่ก่อน
เอ้ยก็ไปบอกแล้วว่า มันเป็น
มันไม่เหมือนนะมันเหมือนหมาข้างบ้านมากเลย
เนี่ยจะใส่ชุดต่อ
โอเคหาวิธีใส่เองว่าไม่ช่วยนะเมื่อกี้ทำให้ดูแล้ว
เอามีกูมึงมึง
ชวนพี่มาเล่นด้วยดีกว่าพี่ชาย
เอามันเดี๋ยวมึง
อันนี้น้องกู พี่พี่พี่ พี่พี่โอ้โหพี่ไม่ได้เล่นเกมงั้นกูชวน เฮียได้เล่นกับกูหรือเปล่าวะชวนแม่งเลย
น้ำ น้ำมันอยู่กับกูมัน
อาบี้บ้าล่ะใครจะแอดชื่อก็ยัดแอดมาเลยกูรับหมด
น้ำมันอยู่กับกูมันก็บาเจ้า
เอาสั่งมันก็ภาพรังสียัดปากเลยฟะ
อันนี้แหละ
โคตรโคตรมากเลย
อันนี้แหละ
โอ้ยเกือบ
นี่ไงหนอสีนี้แหละ
เขาบีบัลละคนเดียวเลยโอ้โหเล็ด
เอาเล่น
ช็อกโกแลต โอเค ว้าว เห็นแล้วนึกถึงช็อกโกแลตของ มิตาบูดเลยมิตาบูด ไม่ใช่มิตาบูดดิมิตาบีนเอ้ยมิตาบีส
เป็นสปีด แค่นี้
คุณกล้าลง ถ้าคุณลงไปในอ่างจระเข้แล้วว่ายข้ามไปอีกฝั่งคุณจะได้หนึ่งล้านใครจะไปทำ งั้นผมให้คุณหนึ่งล้านถ้าคุณยอมให้แฟนตรวจมือถือ อืมกูเรื่องลงบ่อจระเข้กูไม่ให้แฟนตรวจมือถือเลยก็ได้หนึ่งล้าน โอ้ยอัดมาจะห้านาทีเนี่ย โอ้ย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 ไม่เห็นเจ็บเลยโอ้ยเขาบีบเวลาปีนเป็นไหม
นี่ เนี่ยอยากเอาเคบีมาล่ะ
โอเคอย่างน้อยแม่ก็ปีนได้ เขาบีบเวลาหอเอง
เนี่ยเข้าใหม่
กดตรงนี้
เอา เอาเอา มีละ
ปลาเถื่อน เอ้ยไมเคิลแจ็คสัน แป๊บนะไมเคิลแจ็คสัน ยูวกกี้ไอายุวกกี้เบเบเบได้ยกกี้ อายุวกกี้ โอ้ย ไอชูก้าไอข้าวเจ้าไอใบเฟิร์น ใครก็ตามที่มาดูคลิปนี้ บอกเลยว่า พ่องโอ้ทำไมมัน
โอเค
พอ